ทะเลจ้าสวยแล้วอย่างโง่สิจ้าน้องจ๋า
<laughs>
เรื่องโง่นี่เดี๋ยวยังไม่มีน้ำจิ้ม
ยังไม่มีน้ำจิ้ม มา
แม่
นี
แล้วมีช้อนสวยหรูครบเซต
่
เดี๋ยวก็จะว่าร้านนี้เอามือจับแดกไง นี่ดูบาน 25 บาท
นี่ 25 บาทนะคะซุกี้ค่ะคุณผู้ชม
เอาแม่ค้าลูกค้าเพียบนั่งยัดหาตามมึง
<laughs>
ไม่กล้านะกินเสร็จต้องเก็บจานใครไม่เก็บเดี๋ยวจัดให้
เนี่
ตกฝนครึ้มก็ปิดค่ะไปหาผู้ชายในฝันจ้า
ย <laughs>
ว้า โอ้ยไม่ได้แดกข้าวไง โอ้ยไปเลยไอ้สัตว์ไป อ๋อ เป็นเหี้ยแล้วไม่เอาอ่ะข้าวสวยทั้งวันจ้า
<laughs>
ผู้ชายได้ทั้งวันฝนตกไปหาแต่ผู้ชายจ้า2,000ไม่หยุดนะจ้าใครอยากเป็นแฟนยายเหลาติดต่อได้ ที่ตามเพจนะจ้า ไม่ใหญ่ไม่ยาวไม่เอาจ้า
ไม่ใหญ่ไม่ยาวไม่เอานะจ๊ะ
รอราชบุรีมาตั้งจังหวัดนะคะ
โอ้ยน่ากินอ่ะ
น้ำลายไหล ผักไม่มีนะคะร้านนี้พริกกับกะเพรานะคะ30ค่ะ
ล้วนๆเลยจ้ะโอ้ย30ค่ะ
โอ้ยผ้าก็หน้าร้านกูเลย
<laughs>
โอ้ อยากโดนจ้า อุ้ยคันจ้า ไม่เอาไม่ชอบกาว
อยู่ไหนนะเขาชะเมา
ขายกันเหี้ยเลยร้าน
<laughs> อ่ะ5 4 3 2 1นะคะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ตักอยู่กันที่ระยองนะคะเดี๋ยววันนี้ตักจะพามาชมนี่เลยค่ะร้านอาหารตามสั่งของ ยายเหลาค่ะคุณผู้ชมโหตามหาคือแบบว่า เอาจริงๆถ้ามาระยองอ่ะก็คือต้องมาร้านยายเนาะแล้วก็ตักมาแบบเส้นทางแบบว่าไกลอยู่นะไกลนะคะอันนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงครึ่งแล้วอ่ะจะบ่ายโมงแล้วคุณผู้ชมแต่ว่าคนยังเยอะอยู่เลยดูดิ นี่นะคะ ราคา25 บาทค่ะคุณผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ นี่ ยายเหลาเขามีแบบหลากหลายเลย ไปเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราให้ยายเหลาด่า <laughs> ลูกค้ายายเหลาเยอะมากเลยดูดิ อ๋ออันนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงแล้วว่าแต่เขามีแบบก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วยนะเนี่ยมีก๋วยเตี๋ยวเป็ด ใครมาไม่ถูกก็ GPS มาแล้วกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าตาก็ GPS มาเหมือนกันนะคะมาชิมเนาะไปชมกันเลยข้างในค่ะ มาถึงที่แล้วนะคะก็ต้องมาหายายเหลานะคุณผู้ชม ยายเหลาใจบุญเด้อ25 บาททุกเมนู
มึงใจดีแล้วใครละกูไม่ใจบุญกูด่าดีใจอีห่า ไม่ใจบุญก็มึงอ่ะ
อ่ะ อันนี้อะไรแม่
สวยแล้วโง่ไม่รู้จักซุกี้แห้งไง
สุกี้แห้ง อย่างเงี้ยยังชมอยู่นะยังนี่25
กุ้งด้วย
บาทนี่เป็นทะเลค่ะคุณผู้ชม
หมูกับทะเลจ้าสวยแล้วอย่างโง่สิจ้าน้องจ๋า
<laughs>
เรื่องโง่นี่เดี๋ยวยังไม่มีน้ำจิ้ม
ยังไม่มีน้ำจิ้ม มา
แม่
นี
แล้วมีช้อนสวยหรูครบเซต
่
เดี๋ยวเขาจะว่าร้านนี้เอามือจับแดกไง
<chuckles>
นี่ดูผ่าน25 บาท
นี่ 25บาทนะคะสุกี้แห้งค่ะทุกคน
มีหมูมีกุ้งกุ้งเน่าๆ
มีหมูมีกุ้งนะคะกุ้งเน่าๆ <chuckles>
อันนี้กะเพราหมูกรอบ2ก๋วยเตี๋ยว 3
กะเพราหมูกรอบ2
ก๋วยเตี๋ยว3หมูกรอบ
ร้านเปิดทุกวันนะคุณผู้ชมใครมาไม่ถูกก็ GPS มาเลยนะคะตาก็ GPS มา
ใครบอกวันที่1ฉันจะปิดไปทำโรงทาน
อ้าว ปิดใช่ไหมแม่โอเค
วันที่1ไปทำโรงทานสวยแล้วโง่วันที่ปิดคือไปทำโรงทาน
<chuckles> โอเคค่ะ
สวยแล้วไม่มีความฉลาดเลยโง่นี่มาแรง
<chuckles>
โอ้มาจากสระบุรีได้จังไหนวะ
<chuckles>
โอ้ยโง่ตายแท้
อันนี้หมูกรอบค่ะ
ไม่ได้กรอบหมูเหนียวเว้ย
หมูเหนียวนะแม่
ขายไม่เป็นแล้วหมูกรอบแล้วไม่เป็น
<chuckles>
โอ้เก็บมาจากถังขยะไม่มีของดีหรอกร้านนี้
โอ้ ไม่มีของดีแต่ลูกค้าเพียบเลยค่ะคุณผู้ชม
แม่ค้าลูกค้าเพียบนั่งยัดหาตามมึง
<chuckles>
ไม่กล้านะกินเสร็จต้องเก็บจานใครไม่เก็บเดี๋ยวจัดให้
กินเสร็จแล้วเก็บจานด้วยนะคะอันนี้มีไข่ดาวค่ะ
ไม่ต้องเสือกล้าง
อยู่เขาชะเมานะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวไม่ได้กินจะเก็บแล้ว
<chuckles>
รุ่นนี้ไม่น่ารับเข้าร้านนะสูงวัยจะไม่ไหวนะ
นี่
ต่อไปจะปิดประกาศบอกสูงวัยไม่รับ
เป็นไข่ดาวค่ะ นี่
ค่ะ
ของเรายังไม่ถึงคิวนะคะแม่บอกเราถึงคิวก่อนนะคะ
ต้องรอไม่ต้องมาถามถึงเมื่อไหร่จะถามไม่พอใจก็เดินไปร้านอื่น
<chuckles>
ไม่ได้ง้อแดกหาหรอก
<chuckles>
มาร้านจะตาย ป่านนี้คนนี่มากินนะงง
แต่ร้านแม่ปิดบ่าย 2ใช่ไหมแม่
เดี๋ยวนี้3 โมงเย็นมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดเวทเวลาให้หน่อย
อ๋อโอเค
ฝนตกฝนครึ้มก็ปิดค่ะไปหาผู้ชายในฝันจ้า
<chuckles> เดี๋ยวนี้ปิดบ่าย 3ค่ะเดี๋ยวนี้มีก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วยมาแรงวันที่1ผู้ใจบุญเหมา100
จ้า
จานช่วยมากินกันหน่อยนะวัดเขาชะเมา
โห ค่ะ
ยายเหลามีก๋วยจั๊บกับข้าวต้ม
อื
หมูกับกุ้งโอ้
ม ค่ะ มีแอลมีแซวมีแซว
มีเซลล์มากินข้าวลูกค้าขาระยำ
<chuckles>
แต่ขับรถใต้หาไม่เคยดูโอ้ยไม่ได้แดกข้าวไง
<chuckles>
โอ้ไปเลยไอ้สัตว์ไป อ๋อ เป็นเหี้ยแล้วไม่เอาอ่ะ
เรียกลูกค้าเรียกลูกค้านะ
โอ้โหไม่เอาไปไกลตีนนะมึง
ยายเหลายายเหลา <chuckles>
แต่วันนี้บอกไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวมึงเสร็จอันนี้บัวไข่ 30นะพี่น้องจ๋าหมูกรอบ
โอ้ ย ไข่ 30นะคะ
ยังไม่ได้ผัดเดี๋ยวค่อยแดกนะจ๊ะรอแป๊บ
อันนี้เป็นหมูกรอบค่ะทุกคน
หมูกรอบไข่ดาว30จ้า
โอเค
ไม่มีฟันแต่อยากจะแดกหมูกรอบยัดหาไม่ดูฐานะเจ้าของเลย
<laughs>
ปวดหัว
มีหมูมีไก่มีเนื้อหมูกรอบรวมมิตรโอ้
ดูตามป้ายลูกค้าทุกคนที่เดินเข้าร้านแม่ค้าจะไม่บอก
ค่ะอ่านตามป้ายเลย
ต้องอ่านป้ายเอาเอง
ค่ะ
ไม่แดกก็เชิญแต่ไม่ได้ง้อละของแพงที่หาย
<laughs>
อุถึงราคาขนาดนี้ก็ดีละ
อืมน้ำส้มน้ำซุป
มีน้ำซุป
นี่ค่ะ
เดี๋ยวคอยดูราดแล้วค่อยถ่าย นะคะสวยทั้งวันจ้า
<laughs>
ผู้ชายได้ทั้งวันฝนตกไปหาแต่ผู้ชายจ้า2,000ไม่หยุดนะจ้าใครอยากเป็นแฟนยายเหลาติดต่อได้ ตามเพจนะจ้า ไม่ใหญ่ไม่ยาวไม่เอาจ้า
อืมไม่ใหญ่ไม่ยาวไม่เอานะจ๊ะ
รอราชบุรีมาตั้งจังหวัดเลยค่ะ
โอ้ยน่ากินอ่ะ
น้ำลายไหล ผักไม่มีนะคะร้านนี้พริกกับกะเพรานะคะ30ค่ะ
ล้วนๆเลยจ้ะโอ้ย30ค่ะ
30บวกไข่ดาวไม่ขึ้นแล้วนะคะจบข่าวที่ด้านนี้นะจ๊ะบวกไข่30โอ้ยผ้าก็หน้าร้านกูแล้ว
<laughs>
โอ้ยอยากโดนจ้า
<laughs>
อุ้ยคันจ้า ไม่เอาไม่ชอบกาวชอบอยากได้อย่างอื่น ธรรมดาแล้วของมันอร่อยเนอะ
เรียบร้อยแล้
สูงวัยที่หลังไม่ต้องมาแดกแล้วนะ
ว ไปค่ะ
ที่เหลือเธอ สูงวัยจะไม่ค่อยรับ
ศูนย์วัยไม่ชอบนะคะ
ไม่ชอบเจ้าขอ
อ๋ออ๋อ
กระดูกกรอบกรอบ
<laughs>
โอ้ย
ต่ำมีต่ำต่ำไวนะ
น้ำลายไหล รุ่นนี้ยังจะเอาไหวเยอะลง
เออลูกค้ายายเหลาคือ นะคะเนี่ย เยอะเลย
เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไปด้านนู้น กินเสร็จแล้วตังใส่ตะกร้าเลยจ้าตามเก็บไปให้ด้วยจ้า
กินเสร็จ ตังใส่ตะกร้าเลยนะคะ
จ้าผู้ชายเรารอ ถ้าเมียกินก็บอกนะจองเป็นคนแรก
ทานด้านนู้นก๋วยเตี๋ยว คุณยายทำก๋วยเตี๋ยวอยู่นะคะ
เดี๋ยวไปดูก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้านนู้นเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวคอยดู
ค่ะ จ้ะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ก๋วยเตี๋ยวหมูเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเป็ด ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเพิ่งมีเหรอแม่
เตี๋ยวเป็ดด้านนู้น
มีปกติมีนานแล้วใช่ไหมอ่ะ
เพิ่งมาขายได้ประมาณเกือบเดือนแล้วจ้ะ
อ๋อ
เขามาจากกทม
จ้ะ
ก็แม่ก็เลยช่วยให้เขาขายสงสารเขา
อืม
ให้เขาขายด้วยเพราะมันจะเป็นเพื่อนกันหลายๆคนแต่รสชาติใช้ได้พอเศรษฐีกินปุ๊บเขาเหมา100
จ้ะ
จานเลยไง
โอ
ค้นเรามันต้องดูว่ารสชาติของเราจะใช้ได้ไหม
ค่ะ
ถ้าของโหลคนไม่กินหรอกโอ้โหยายเหลาอะอยู่ไหนมันก็ตามหาด่าได้มันก็มาบอกอร่อยดี
<laughs>
มันยังไงล่ะ คนเราสมัยทุกวันนี้ต้องกินของถูกลูก
จ้ะ
ถูกแล้ว ไม่อร่อยคนก็ไม่กินนะ มันจริงๆนะจริง จะเราเป็นคนแบบสันโดษเลยจริงๆ